แม่วอนหน่วยงานช่วยลูกสาว หลังฉีดวัคซีนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นกระแสอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ จากผลของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ คุณแม่น้องน้ำค้างค่ะ เจ้าหญิงนิทราหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ลั่นหากย้อนเวลาได้จะไม่ให้ฉีดวัคซีน และจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือนะคะ พร้อมขอช่วยลูกชายน้องน้ำค้างอายุหนึ่งปีห้าเดือนด้วยนะคะ โดยไม่มีอาการปฏิกิริยาตอบสนองใดๆค่ะ จากกรณีที่นางสาวทิศกรหรือน้องน้ำค้างพันสำโรงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบห้า บ้านใหม่โพงาม หมู่สอง ตำบลดอน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เข้ารับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทุกคน ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช และภายหลังฉีดไป สอง วันนะคะ ก็พบอาการผิดปกติค่ะ ต้องนำส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ ซึ่งผลเอ็กซเรย์นะคะ พบว่ามีเลือดออกในโพรงสมอง และมีความผิดปกติในเส้นเลือดสมองค่ะ บริเวณรอยต่อระหว่างเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำค่ะ ขณะนี้นะคะ อาการของน้องน้ำค้างนะคะ ยังโคม่าอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหญิงนิทรานะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งทางญาตินะคะ ยังติดใจเชื่อว่าเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ และก็ได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เร่งช่วยเหลือเพื่อให้น้องน้ำค้างกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งนะคะ เนื่องจากน้องน้ำค้างนะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ และก็ยังมีภาระที่ต้องดูแลลูกกับตายายตามที่ข่าวหลายๆสำนักได้เสนอไปนะคะ ล่าสุดนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นางเมืองพันสำโรงนะคะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ คุณแม่ของน้องน้ำค้างนะคะ เปิดเผยว่า วันนี้นะคะ ได้ไปเยี่ยมดูอาการของน้องน้ำค้างที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ ซึ่งได้แต่ยืนดูไกลๆนะคะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลนะคะ งดเยี่ยมทุกกรณีเนื่องจากว่าเป็นเหตุมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างที่ทุกคนได้ทราบไปนะคะ และก็ทางแพทย์เนี่ยได้แจ้งมาว่าอาการน้องยังทรงตัวอยู่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับวันแรกที่เข้ามารับการรักษานะคะ คือยังไม่สามารถลืมตาหรือว่าโต้ตอบอะไรได้เลยนะคะ นอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา แต่ไม่มีอาการไข้นะคะ ซึ่งตนก็รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวอย่างมากนะคะ และยังมีหวังโดย หากปาฏิหาริย์มีจริงอยากให้น้องน้ำค้างฟื้นขึ้นมานะคะ เพราะหลังจากน้องน้ำค้างได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ปกติจะต้องได้เจอหน้ากันทุกวัน แต่หลังจากนี้คงต้องรักษาและดูแลกันเอง ซึ่งหากย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ให้น้องน้ำค้างไปฉีดวัคซีนเลยนะคะ ในขณะที่หน่วยงานต่างๆตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครเข้ามาดูแลหรือเข้ามาถามไถ่ถึงอาการและความเป็นอยู่เลยนะคะ มีแต่นายอำเภอปักธงชัยนะคะ แล้วก็ส่วนราชการในพื้นที่เท่านั้นนะคะ ที่เข้ามาดูแลนะคะ หากจะมีหน่วยงานหรือจะมีใครที่มาช่วยเหลือ ก็อยากให้ช่วยเหลือน้องไดมอนด์ที่เป็นลูกชายของน้องน้ำค้างด้วยนะคะ เพราะน้องยังเล็กมากๆเลยค่ะ ทุกคนอายุแค่หนึ่งปีห้าเดือนเท่านั้นนะคะ ซึ่งน้องไดมอนด์จะบ่นและก็ร้องคิดถึงแม่อยู่ตลอดเวลาค่ะ